สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเป็นไงบ้างคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมนะคะ
ภาพชัดไหม
ภาพชัดไหม <laughs> เดี๋ยวให้ดูหน้าเราแบบเต็มๆกันก่อน
เออ
เห็นหน้าตาเราชัดเจนนะคะ <laughs> ขออนุญาตขยับคอ
ค่อนข้าง
ค่ะโอ้ นี่มีคนเข้ามากันแบบประมาณนึงแล้วนะคะ
เยอะ
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ฟันแนะนำตัวก่อนนิดนึง
ค่ะฟ้านะคะจากเพจ Insured Vibe ค่ะประกันรอบตัวค่ะ
ค่ะ ไว้นะคะ จากเพจ InsureThings ค่ะ ก็เราทั้งคู่ก็เป็นที่ปรึกษาการเงินเนาะ อยู่ที่ Allianz อยุธยานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันคะฟ้า
เรื่องระหว่างประกันติดโต๊ะค่ะกับประกันติดตัวว่ามันต่างกันยังไง
ค่ะหลายๆ
แล้วความหมายคืออะไร
ใช่ หลายๆคนยังไม่รู้เลยว่าประกันติดโต๊ะคืออะไร
คืออะไร
ประกันติดตัวคืออะไร เดี๋ยวทักทายสมาชิกกันนิดนึงนะคะ รอแล้วครับ โอ้ คนนี้เขามารอตั้งแต่
แฟนตัวยง
ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์เลยนะคะ
<laughs>
เขาก็มารอแล้วเนาะ เสียงชัดครับโอ้
เสียงชัด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ บ่ายวันนี้ <laughs> เริ่มง่วงกันหรือยัง
เริ่มหรือยังเริ่มแบบ
เริ่มแล้ว อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียวก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้ว วันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังว่างๆก็มาฟังพวกเราต่อ
ใช่
นะคะ โอเค วันนี้มาในเรื่องของประกันติดโต๊ะหรือว่าประกันติดตัวดีนะคะ
ประกัน ตัว
เริ่มกันยังไงดีคะคุณฟ้า
เดี๋ยวเรามาดูความหมายก่อนไหมว่าแบบไอ้ที่เราพูดกันว่าแบบประกันติดโต๊ะเนี่ยคืออะไรเพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบอะไรคือประกันติดโต๊ะ
ค่ะ <laughs> ติดโต๊ะนี้หรือเปล่า
<laughs> มันทำไม <laughs> มันทำไมโอเค
<laughs> ค่ะ
ก็ประกันติดโต๊ะที่เรากำลังพูดถึงนะคะก็อย่างเช่นสวัสดิการที่เราได้จากทางบริษัทเนาะต่างๆก็คือแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปเนาะไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ประกันพวกนี้ก็คือที่เราพูดว่าติดโต๊ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนที่เนี่ยเขาก็จะหลุดไปด้วยค่ะเขาจะยังอยู่ที่โต๊ะแต่ตัวเราไปละเราไปที่อื่นละแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีประกันติดตัวไปด้วยเนาะ
ก็เลยเป็นความหมายว่าทำไมเราถึงเรียกว่าประกันติดโต๊ะ
ใช่
เนาะ ส่วนของเรามาย่อยเรื่องของประกันติดโต๊ะกันก่อน เดี๋ยวจะสับสนเนาะ เราค่อยไปเรื่องของประกันติดตัวว่าเป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวลองมาดูก่อนว่าส่วนใหญ่ประกันติดโต๊ะเนี่ยเขาจะเป็นแยกค่าใช้จ่ายเนาะ อย่างเช่นเอาอย่างเช่นก่อนค่าห้องแยกไหมแยก
แยก
ค่ารักษา
ก็แยกอยู่ดี
ค่าพยาบาล
แยกเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแยกค่าใช้จ่ายมันหมายถึงอะไร
<chuckles> อะแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะ
อ่า
แยกเอาไว้ว่าอันเนี้ยได้เท่านี้ได้เท่านี้ได้เท่านี้อย่างคุณน้อยมีประสบการณ์ไหม
อืมมีอยู่ค่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นประกันเดี๋ยวนี้มันจะมี2แบบหลักๆเนาะก็คือแบบเหมาจ่ายกับแยกค่าใช้จ่ายหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินประกันสุขภาพเหมาจ่าย
อืม ใช่
ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แล้วแต่ว่าก็จะมีแบบเก่าๆเนาะที่จะเรียกว่าแยกค่าใช้จ่ายไม่เหมาจ่ายพวกแยกค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นประกันกลุ่มจะมีแค่บางที่เท่านั้นที่อาจจะให้แบบสวัสดิการแบบเต็มแม็กซ์เลย
อืม เยอะๆอืม
คือไปใช้เท่าไหร่ก็ได้แบบมีวงเงินทั้งหมดแต่ว่าก็จะจำนวนน้อยมากจริงๆอาจจะเป็นองค์กรที่ใหญ่ๆหรือระดับโลกไปเลยนะคะแต่ถ้าเป็นแยกค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาจะมีการระบุวงเงินไว้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ฟ้าบอกเนาะค่าผ่าตัดต่างๆค่าอุบัติเหตุนะคะค่าห้องค่ายาค่าล้างไตคีโมซึ่ง
ใช่ ใหญ่ๆ ใช่ อืม อืม
โดยส่วนใหญ่จากที่เจอมาจะให้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็อาจจะให้ค่าผ่าตัดหลักหมื่นนะคะจะมีบางที่เท่านั้นที่อาจจะให้แบบไปถึงหลักแสนแต่หลักล้านอ่ะส่วนตัวว่ายังไม่เคยเจอ
อืม อืม
ถ้าเป็นประกันกลุ่มอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะว่ายังไม่เคยเจอประกันกลุ่มที่ไหนให้ค่ารักษาหลักล้านแต่มีบางองค์กรจริงๆที่เหมือนแบบ cover ทุกอย่าง
ทั้งหมดอืม
IPD OPD นะคะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของสมมติเราต้องไปเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาก็อาจจะมีส่วนต่างไหม
อ่า
เนาะเพราะว่าจริงๆในตัวค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยสมมติละกันค่าผ่าตัด ส่วนใหญ่จากที่เจอมาจะให้ประมาณ 30,000
อ่าแต่ถ้า
ถึง 50,000
อ่ะ
เต็มที่ก็คือ 100,000 บาท ค่ะ 30,000 คิดว่ารักษาอะไรได้บ้างคะคุณฟ้า
ก็ แบบอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นผ่าตัดย่อยๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าผ่าตัดก็ค่อนข้างไปไกลเหมือนกันใช่ไหมอย่างผ่าริดสีดวง
อืม
ที่เราเคยเจอ
อ๋ออ๋อค่ะ
<laughs> เท่าไหร่นะคะ
ใช่ ก็เป็นหลักแสนนะ
อืม
จากที่เจอในปัจจุบันถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งไม่ใช่เอกชนแบบระดับไฮๆด้วยนะเป็นระดับกลางๆนะคะ
อืม ใช่
แต่ก็ถ้า30,000เนี่ยไว้ว่าจากที่เคยเจอเป็นทั่วไปเลยอย่างเช่นอาหารเป็นพิษ
อืมใช่อันนี้
อืมก็จะอยู่ประมาณนี้
ใกล้ตัวเลย ใช่ <chuckles>
<laughs> ประมาณสัก20,000ให้น้ำเกลือนอนสักหนึ่งคืน
ประมาณ
ก็จะอยู่ราวๆนั้น
ใช่
นะคะฉะนั้นจริงๆประกันกลุ่มไว้ว่ามีไว้แล้วมันดีเพราะก็เป็นส่วนที่เหมือนบริษัทเขาให้เราเป็นสวัสดิการให้เราใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้
เป็นสวัสดิการเนาะอืม
cover ในการรักษาแบบทุกๆอย่าง
ทั้งหมด
ใช่ก็อาจจะมีส่วนต่างบ้างเนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้วมันมีแต่ละปีได้เท่าเดิมไหมคะมีสิทธิ์ที่จะแบบเพิ่มลดไหม ไว้เคยเจอไหม
โอเค จริงๆแล้วมันก็จะปรับเปลี่ยนสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกๆปีเนาะเพราะว่าประกันกลุ่มอะค่ะเขาก็ดูหลายๆอย่างเนาะบริษัทเขาอาจจะดูเรื่องของแผนประกันเรื่องของราคาแต่ละที่นะคะ
อืม อืมใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่บริษัทมีการเคลมค่อนข้างสูงอะ บริษัทก็อาจจะมีการเพิ่มในส่วนของค่าเบี้ยประกันกลุ่มก็ได้ฉะนั้น
ใช่
ตัวแผนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปได้
นิดหนึ่งใช่
ในแต่ละปี เปลี่ยนบริษัทได้ไหม ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ ฉะนั้นมันไม่ใช่อะไรที่เราอาจจะเลือกได้เองเสมอไป
เป็นสิ่งที่แบบบริษัทจัดมาให้
จัดมาให้
เขามีเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้น
ใช่ค่ะหรือถ้าเขาไม่ได้จัดมาให้
อืม
เขาก็อาจจะมีเป็นแพ็คให้เราเลือก
อ่าใช่
บางที่อาจจะต้องแบบจ่ายเพิ่ม ถ้าเราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่ม
สูงขึ้นอืม
ใช่ค่ะ ฉะนั้นมันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่เขาเลือกให้เรา แต่เรา ไม่ได้เป็นคนเลือกเอง
เลือกเอง
ค่ะ
และอันนี้มี
ยังได้ยินกันอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ไหมคะ
เหมือนเมื่อกี้มันหลุดไปนิดนึง
เรากลับมาหรือยังนะ
ถ้าใครยังได้ยินอยู่ฝากคอมเมนต์มานิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะภาพมาหรือยังเอ่ยเหมือนค้างปะ
โอเค กลับมาแล้วค่ะ
โอเค
กลับมาต่อของเราเนาะ
ใช่ค่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่า ฝั่งที่เป็นติดตัว อาการเป็นยังไง
อาการเป็นยังไงด้วย
<laughs> อาการเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะคะอย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นทางบริษัทจัดเลือกมาให้เนาะว่าแบบจะเป็นประมาณนี้ได้เท่านี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นติดตัวเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นแผนที่เราเนี่ยเลือกเองค่ะ เป็นสิ่งที่เราแบบตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็ติดตัวเราไปเรื่อยๆไม่ว่าเราจะย้ายที่ทำงานย้ายไปไหนก็แล้วแต่เขาก็จะยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะคะแผนประกันนี้แล้วก็ตอนนี้อย่างบริษัทเรา Allianz ก็เป็นเหมาจ่ายเนาะ
ใช่
ใช่ป่ะแล้ววงเงินก็
วงเงินมีหลายแบบให้เลือกเนาะ
ใช้ได้เลย ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีแค่สูงมากๆ หรือว่า
ใช่
ต่ำเท่านั้นนะฉะนั้นเหมาะกับทุกๆ
ต่ำมากๆไม่ใช่
เรียกว่าทุกๆกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น
อืม
first jobber ทำงานมาได้สักระยะ หรือว่าเจ้าของธุรกิจ
อืม
เราก็จะมีแผนที่แบบสำหรับเจ้าของธุรกิจตอบโจทย์มากๆ
ใช่ ตอบโจทย์ ใช่ค่ะ
ซึ่งคิดมากถ้าเกิดว่าใครพอเคยได้ยินเนาะชื่อแผนแบบ My First Card
อืม
เดี๋ยวก็จะมีแบบพูดถึงบ้างนะคะ โอเค แล้วประกันติดตัวเนี่ยนอกจากเรื่องของมันติดตัวเรา
อืม
มันมีเรื่องไหนคะคุณฟ้า
ก็จริงๆเราเพิ่มเติมได้เนาะยกนอกจากแบบ OPD IPD แล้วก็อุบัติเหตุเขาก็รวมมาให้แล้วเนาะของเรา
ค่ะ
แต่ว่ายังมีพวกแบบเสริมๆท็อปปิ้งด้วย
เพิ่มเติม
ชดเชยรายได้ได้ไหม ถ้าเราอยากจะได้
ได้เพิ่มได้ เพิ่มได้
ถ้านักศึกษานักเรียนทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ชดเชย
ทำได้ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครอง คนชำระเบี้ยด้วย ก็ต้องดูส่วนนั้น
แล้วถ้าเป็นคนทำงาน
คนทำงานได้ เพิ่มได้ ขึ้นอยู่กับรายได้เช่นกันค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็คือเราสามารถจัดแต่งได้ปรับแต่งได้นะคะติดตัวไปนานๆเลยนะคะ
ใช่ แล้วถ้าเป็นพวกโรคร้ายแรงก็มีถูกไหมคะเราก็มีให้เหมือนกัน
มีให้ค่ะ
คือเราเลือกได้อา
ใช่อันนี้คือจุดหนึ่งที่เป็นพวกตัวเพิ่มเติมย่อยๆคือส่วนใหญ่ประกัน ติดโต๊ะประกันกลุ่มอ่ะเขาจะมีในเรื่องของค่ารักษา ก็คือถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรเราไปใช้ค่ารักษาที่โรงพยาบาลแล้วประกันก็จ่ายให้กับโรงพยาบาล
ตรงนั้นใช่
เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อของส่วนตัวมันสามารถเพิ่มตัวย่อยๆเข้าไปได้อย่างเช่นเจอโรคร้ายได้เงินก้อน
ใช่ อา
ซึ่งของประกันกลุ่มอาจจะไม่ได้ให้ ไม่ไว้ยังไม่เคยเจอนะคะแต่นี้ก็คือเราเพิ่มได้ว่าอย่างเช่นใครเคยซื้อประกันโควิดไหมเคยซื้อไหม
อาอันนี้ไม่เคยแต่ว่าเพื่อนเพื่อนซื้อ
เพื่อนเคยซื้อแล้วเคยได้ไหม
อา <chuckles> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ <chuckles>
<laughs> อ๋อห มายถึงว่าเจอโรคเหรอเจอเป็นใช่ไหมแต่ของไว้ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเหมือนเจอโรคหลังจากที่ประกันหมดแล้วซะมากกว่า
ใช่เป็นแต่ว่า อา
ก็จะเป็นประกันประเภทนั้นที่ถ้าเจอเหตุอะไรจะได้เงินก้อนไป นะคะ อันนี้เราซื้อเพิ่มเติมได้มีอื่นอีกอย่างเช่นเจอจากอุบัติเหตุ
ใช่ อาใช่ก็ฟีลเหมือนแบบได้ชดเชยเนาะอืมถ้าเราแบบเป็นอะไรขึ้นมาไปทำงานไม่ได้เราก็จะได้แบบ
ใช่ไหมฟ้า ใช่ค่ะ
ชดเชยเอ๊ะเหมือนไหวเคยแมวข่วนไหมหรืออะไรนะอา
ใช่ๆๆของไว้โดนแมวข่วนไปเล่นแมวที่คาเฟ
อืม
เนาะแล้วก็อยู่ดีๆน้องเกิดโกรธอะไรก็ไม่รู้ก็แบบวิ่งเข้ามาแล้วก็ข่วนเลย
น้องก็ อานอนหมั่นเขี้ยว <chuckles>
ใช่ค่าข่วนนั้น30,000 บาทเนาะ
โอ้เรียบร้อย <chuckles>
<laughs> 30,000 บาทแต่ว่าโชคดีมีประกันจ่ายให้นะคะซึ่งในการที่เราไปหาหมอครั้งนั้นพอเราได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วเราทำการเคลมแล้วเรามีตัวเจอจากอุบัติเหตุเนี้ยก็เลยทำให้ได้เงินมา
อืม อ
ก็เป็นหลักพัน
ืมชดเชยเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำไว้วงเงินเท่าไรด้วยถ้าเราทำไว้เยอะก็จะได้เยอะขึ้นเนาะบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นเท่าไรนะแต่ว่าถ้าลองคิดดูถ้าเกิดว่าใครที่เห็นข่าวก่อนหน้าเนี้ยแบบบันไดเลื่อน
อืม เท่าไร อืม เออใช่
ใช่ไหมแล้ว ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุแบบเช่นนั้นน่ะค่ะแล้วมีอวัยวะที่อาจจะขาดไป
หายไปอืม
ก็จะได้เงินชดเชยตรงนี้เช่นกันเพราะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะทำงานไม่ได
ทำงาน
้ใช่ไหมคะรายได้อาจจะหายมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตัวเสริมพวกเนี้ยก็สามารถทำเพิ่มเองได้ เนาะอุดรอยรั่วตรงนั้นนะคะเนี่ยหลักๆก็อาจจะต่างเรื่องของ
ใช่
การที่เราสามารถถือประกันตัวเนี้ยไปได้ยาวๆไม่ว่าเราจะย้ายไปที่ไหนที่ทำงานไหนมันก็ยังเป็นประกันที่เราเลือกด้วย
ใช่ อยู่กับเราใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็มีอีกหลายๆแผนที่เลือกได้รวมถึงตัววงเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นประกันส่วนตัวส่วนใหญ่จะเป็นเหมาจ่ายเนาะฟ้า
ใช่ค่ะที่เหมือนเมื่อกี้ที่เราแยกกันมาเนาะค่าห้องค่านู่นนี่นั่นต่างๆอันนี้ก็
อืม
เหมาไปเลยค่ะ
อืมเหมาคือเหมาวงเงินประมาณไหน
ใช่ไหมอืม ก็ขึ้นอยู่กับแผนที่เราเลือก
อืม
ก็จะมีให้เลือกต่างกันตั้งแต่แบบหลักล้านจนถึง100 ล้านก็มีนะ
ค่ะ
อา
100 ล้านเลยเหรอ <laughs> มีมากกว่า100ล้านไหม
ใช่ <chuckles> ก็มี
ก็มีด้วย
อันนี้ต้องมาคุยกัน ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แต่ว่าของเราค่าห้องก็จะเริ่มต้นตั้งแต่3,000เลยเนาะไปถึงแบบหลักหมื่นเลย
อืม
ใช่
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นไปตามแผนที่เราเลือกนั่นแหละแล้วยิ่งแผนสูงๆยิ่งค่าห้องเยอะนะคะมันก็จะมีบางส่วนที่ให้เพิ่มเติมด้วยนะคะแต่หลักๆเลยคือเขาจะมีพวกประกันเหมาจ่ายเนี่ยจะเป็นวงเงินหลักล้านให้แล้วแต่ว่าเลือกกี่ล้านแล้วก็จะไม่ได้ล็อกพวกค่าใช้จ่ายย่อยๆแล้วอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราพูดถึงประกันกลุ่มมันก็จะมีล็อกข้างในเนาะว่าค่าผ่าตัดอาจจะได้หลักหมื่น 30,000 50,000
อืม อืมใช่ อ่า ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นพวกเหมาจ่ายที่เราซื้อส่วนตัวเนี่ยก็ใช้ไปเลย
อยู่ในวงเงินของเขา
อยู่ในวงเงินหลักล้านที่เราเลือกไว้จะไม่ได้ล็อกโรคหรือว่ายิบย่อยข้างในแล้วนะคะแล้วก็นอกจากค่ารักษามีเรื่องอะไรอีกคะที่เราสามารถใช้ได้
ใช่ อืม มี wellness ไม่ป่วยแต่ใช้ได้
ประกันสุขภาพไม่ป่วยแต่ใช้ได้
งงมากเออ ไม่ป่วยแต่ว่าอ้าวทำไมใช้ได้
ทำไมใช้ได้คะ
อ่าทำไมมีค่าวัคซีนให้ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีตรวจสุขภาพด้วยอ่าเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่คะคุณไว้
อืม จริงๆแล้วตัวแผนถ้าเป็นหลักล้านไม่ต้องถึง10ล้านก็จะมีส่วนนี้ให้แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะให้แล้วแต่แผนไปบางแผนอาจจะให้แบบค่าวัคซีนหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น
อื ม โอ้
ซึ่งถ้าเกิดว่าแผนสูงๆเนี่ยให้ค่าวัคซีนแบบ
80,000ไหมโอ้ยอันนี้คือต่อปีไหมนะหรือว่าอ้าว
80,000 ต่อปี อืม
สมมติปีนี้ใช้ไปแล้วปีหน้าเริ่ม80,000ใหม่
เริ่มใหม่
โอ้สุดยอด
ค่ะมีค่าตรวจสุขภาพมีค่าทำฟันทำรากฟัน
อ่า อื
เคยเห็นพวกค่าทำรากฟันไหม
ม ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้เลยค่ะ
<laughs> ใช้ได้คือจ่ายได้ ไม่อยากจ่าย
อืม <laughs> ไม่จ่ายก็ได้
ไม่จ่ายดีกว่านะคะ
<laughs> หรือว่าใครมีประสบการณ์
แชร์กันมาได้นะคะไหนใครมีประกันกลุ่มบ้างไหมคะถ้าใครมีแบบฝากพิมพ์1มาหน่อย
ทำฟันไหม อ่า
ถ้าใครมีประกันแบบติดตัวหรือประกันสุขภาพส่วนตัวนี้พิมพ์2 มานิดนึงนะคะ
พิมพ์สอง เออ
เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆนิดนึง
เรามัวแต่เมาส์กันไม่ได้คุยกับเขาเลย
ไม่ได้ทักทายใครเลยสวัสดีค่ะวิวเจอนี่ค่ะ
อ่า
อยู่ครับโอเค <laughs> มาแล้วครับคุณเชียร์
คุณเชียร์คุณเชียร์สวัสดีค่ะ
คุณธีรพัฒน์สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ โอเคไหนแชร์กันได้นะคะไหนใครมีแบบประกันกลุ่มไหมหรือประกันสังคมอะไรอย่างนี้มีกันบ้างไหม
อืม
เนาะ
ใช่
ซึ่งประกันสังคมอ่ะจริงๆก็มีหลายๆท่านใช้ เนาะ
อืม
ไว้ว่าก็เป็นสวัสดิการที่ดี
โอเคนะใช่
ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้เคยมีประสบการณ์ใช้ไหมนะคะ
เคยเคยค่ะเคย
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคเลย
ค่ะมี 2มีประกันส่วนตัวเนาะคุณจี๊ด
อ่า
<laughs> คุณยู1ครับยังมีจากงานเดิมอยู่โอเค
อื ม
2มีประกันส่วนตัวค่ะ
หลากหลายเนาะแล้วแต่คน
ใช่ ส่วนถ้าเรา2คนวันนี้ก็มีของส่วนตัว เนาะเพราะเราไม่ประกันกลุ่มก็มีส่วนที่
ใช่
Allianz ให้อยู่บ้างนะคะ
ให้มา
ซึ่งถ้าเกิดว่าถามว่าเราถ้าเรามีประกันกลุ่มประกันติดโต๊ะอยู่แล้วอะเรายังจำเป็นไหมที่จะต้องมีพวกประกันส่วนตัว
อืม
เพิ่มเติมอีก
ในมุมฟ้านะเรารู้สึกว่าการมีไว้เนี่ยมันก็ดีเนาะอุ่นใจในบางทีอย่างที่เราแบบเกริ่นมาตอนแรกเนาะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินหรือว่าเขาอาจจะล็อกไว้แต่ว่าเราอาจจะเป็นอะไรที่
อืม
เรื่องใหญ่ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าควักเงินก้อนอาจจะเป็นเงินเก็บอะไรของเราเนี่ยมาเพิ่มตรงนั้น
อืม
เออ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะโดยส่วนใหญ่คือคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมีพอแล้วเนาะแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยได้ใกล้ชิดกับ
อืม คนที่เป็นใช
เจอเคสหรือ่ว่าอะไรที่ได้ใช้ค่ารักษาเยอะๆแต่เมื่อไหร่ที่เราเจอเรารู้สึกว่าโหมันไม่เพียงพอแล้วเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นโรคร้ายนะถึงจะมีค่าใช้จ่ายสูงๆถ้าเป็นแบบอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ผ่าซีส
ใช่ ใช่ค่ะ โอ
โอ้ก็ 200,000 อัพอะไรอย่างงี้ก็มีมาแล้วผ่าไส้ติ่งเงี้ย200,000
้ <chuckles> ใช่ๆ
400,000ก็มีมาแล้วฉะนั้นไม่ต้องคิดถึงพวกโรคร้ายเลยเนาะ ว่ามันจะค่ารักษาเท่าไหร่
คูณไปอีกเยอะเลยใช่ค่ะ
ใช่ฉะนั้นมันมีประเด็นหนึ่งคือเรื่องของพวกค่ารักษาที่เราควบคุมไม่ได้
ไม่ได้
และอาจจะต้อง เอาเงินเก็บมาจ่ายนะ
ใช่
ทีนี้มันอาจจะไม่ได้เดือดร้อนแค่เราแล้ว อาจจะเป็นแบบคนอื่นๆต้องเป็นเงินของครอบครัวหรือว่าอาจจะต้องไปเลือกใช้สิทธิ์
เป็น
บัตรทองหรือรัฐอะไรที่เรามีนะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้ก็คือประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะคะก็คือของคุณแม่วะเนี่ยเขาเป็นพนักงานบริษัทมาตลอดเขาก็จะใช้ประกันกลุ่มพวกนี้แล้วยิ่งมี
ที่อืมใช่ ค่ะ
OPD ให้ด้วย
อืม
เอาไปใช้ได้เลยครั้งละ 3,000 3,000 3,000 นะคะด้วยความที่ไม่รู้อ่ะก็ใช้ไปเพราะเรามีสวัสดิการ
อ่ะ
แต่ว่าการที่เราใช้ตรงเนี้ยแล้วแบบเราไม่ได้มีประกันส่วนตัวเอาไว้อะค่ะมันจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตเพราะว่าถ้าเราใช้จนมีประวัติเยอะๆ ไปใช้ประกันกลุ่มแบบประวัติหนาค่ะทีเนี้ย ประวัติจะอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเมื่อไหร่ที่เราอาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงาน
อ่า
หรือสุดท้ายวันหนึ่งเราต้องเกษียณ ถูกไหมอันนี้คือประเด็นหนึ่งว่าวันที่เราเกษียณหรือวันที่เราแบบไม่ได้ทำงานแล้วประกันตรงนี้มันติดตัวเราไปด้วยหรือเปล่า
ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ติดตัวไปด้วยนะคะอันนี้คุณแม่ของไว้ก็เหมือนกันก็คือใช้จนถึงอายุเกษียณเลยนะคะจนพอเกษียณเสร็จปุ๊บอายุจะ60เนี่ย ก็ลูกอยากทำประกันให้เพราะไม่มีสวัสดิการแล้ว
อาอยากจะทำให้แม่
อยากจะทำให้แม่เพราะว่าเราเองก็ไม่อยากที่จะจ่ายแบบส่วนต่างเยอะๆถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาหรือถ้าเกิดเร่งด่วนเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปใช้สิทธิ์ที่มีอยู่สิทธิ์รัฐอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับไว้ถ้าเราเร่งด่วนหรือฉุกเฉินจริงๆนะคะก็อยากทำประกันให้แต่ว่าด้วยความที่ประวัติหนามาก
อา เป็น ก้อนๆ แล้วก็อายุด้วยไหม
<laughs> อายุด้วย
อืม
แล้วก็มีหลายหลายโรคหลายๆอย่างไม่ได้เป็นโรคร้ายเลยนะคะแต่ว่ามีหลายอาการยิบย่อยบริษัทก็ไม่ได้รับทำประกันแล้ว
อืม อืมคือไม่รับเลยใช่ไหมคะแบบในทุกแผนเลยใช่ไหม
ใช่ มีตัวพวกประกันชีวิตที่ยังพอรับได้อยู่
อืม
แต่ว่าปัจจุบันถ้าอยากทำก็ทำไม่ได้ละเพราะแบบคือพอวัยสูงขึ้นมันก็จะมีความเสี่ยงหลายๆเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบกระดูกน้ำตาลความดัน
โอ้เพียบเลย
แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องมะเร็งอะไรเยอะมากเลยนะหมายถึงว่าในวัยนั้นนะคะหรือแม้แต่ในวัยเราเองก็เจอลูกค้า
ก็เสี่ยงเหมือนกันใช่
หลายท่านเนาะอย่างของฟ้าเองแบบมีวัยเดียวกันที่เคยได้คุยแล้วมีแบบ โรคอะไรอย่างนี้ไหม
มีเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันก็จะมีเป็นแตกต่างกันไปเนาะอย่างบางคนเป็นเกี่ยวกับปอด
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติเลยแต่ว่าปอดฉีก แบบว่าไม่ได้มีอะไรสาเหตุอะไรก่อนหน้านั้นเลย
เป็นมาเอง
ใช่อยู่ดีๆก็แบบเจ็บแบบหนักเลยปวดหนักเลยพอเข้าโรงพยาบาลปรากฏว่าปอดฉีกอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อ๋อ อืม
ซึ่งแบบรู้สึกว่า เรื่องสุขภาพมันเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้แล้วก็บางทีมันก็โผล่มาแบบฮะ <chuckles> อย่างเงี้ยเออหลายทีแล้วใช่ค่ะ
อืมค่ะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะว่าถ้าเรามีประวัติเยอะๆไปใช้ตัวประกันกลุ่มเยอะๆโดยที่ยังไม่มีประกันส่วนตัว cover ไว้อะ
อืม
แล้วเราอยากมาทำของส่วนตัวเองยากมาก ใช่ค่ะทุกๆวันนี้คือคุยกับลูกค้าก็คือโหถ้าใครที่ไม่เคยมีประวัติคือแบบ
ถ้ายังแข็งแรงอยู่
โชคดีมากโชคดีมาก
ใช่
ใช่ค่ะก็เป็นประมาณนี้ไหนใครมีคำถามอะไรสามารถแบบสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อลืมโทษที
ใครที่
<chuckles> ลืมถามว่าอันนี้มันเอาไปลดหย่อนภาษีได้ไหมคุณไว้
พูดก่อนพูดก่อน เอาลดหย่อนภาษีถ้าเป็นของประกันสุขภาพส่วนตัวประกันชีวิตส่วนตัวสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้
อืม อืม
เนาะแต่ว่าแต่ละส่วนก็อาจจะไม่เท่ากันถ้าเป็นประกันสุขภาพก็ได้ 25,000 สูงสุดนะคะแต่ว่าสามารถซื้อเกินได้นะหรือถ้าเป็นประกันชีวิตก็ลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 100,000 บาทนะคะซื้อเกินได้เช่นกันแต่ไงก็ตามทั้งประกันชีวิตทั้งประกันสุขภาพรวมกันทั้งหมดแล้วหรือประกันออมทรัพย์พวกนี้นะคะก็จะสูงสุดที่
อ่าใช่ 100,000
100,000 ไม่เกินนะคะหรือถ้าเป็นพวกประกันอื่นๆแบบบำนาญอย่างเงี้ยบำนาญก็ได้สูงสุดไม่เกิน 200,000 ไม่เกิน 15% ของรายได้ต่อปี แต่ถ้าเป็นประกันกลุ่มล่ะ
ไม่ได้ปะเหมือนจะลดหย่อนไม่ได้
ใช่ค่ะก็อันนั้นประกันส่วนตัวก็เป็นสิทธิ์ของเราเนาะที่เอาไปใช้ได้นะคะซึ่งแต่ละตัวก็จะมีแบบเงื่อนไขในการลดหย่อนที่ไม่เหมือนกันบางตัวอาจจะลดไม่ได้ก็ได้อันนี้ลองเช็ครายละเอียดดูนะคะโดยเฉพาะตัวที่เหมือนความคุ้มครองน้อยน้อยกว่า10ปีต่ำกว่า10ปีอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เหมือนกัน อืม อ่าใช่ก็จะไม่ได้
ก็อาจจะใช้ลดหย่อนไม่ได้ใช่ค่ะ มีคอมเมนต์เข้ามา
มีคำถามไหม คุณเกต
มีคนรู้จักเป็นข้าราชการเข้าโรงพยาบาลเพราะต้องผ่าตัดกระดูกสันหลังเคลื่อนเกิดจากการไอแรงเกินไป
เข้าโรงพยาบาล หลัง เกิด โอ้
ไอแรงเกินไป
แล้วก็กระดูกสันหลังเคลื่อนเลยเออแรงมาก
อันตรายมากเลยนะ คือหลังจากนี้เราต้องไอกันเบาๆแล้วนะคะ
มีต่อ
แต่สิทธิ์ข้าราชการไม่พอใช้ไม่พอใช้ยังไงแชร์กันมาได้นะคะ
แต่สิทธิ์ ไม่พอ มีพอจะแบบแชร์เพิ่มได้ไหมคะคุณเกศ
อันนี้อาจจะแบบเพิ่มเติมเรื่องสิทธิ์อื่นๆเข้าไปหน่อยเนาะเพราะว่าไว้เชื่อว่าหลายๆคนใช้สิทธิ์แบบสิทธิ์รัฐนะคะซึ่งตัวไว้เองก็เป็นคนที่ใช้สิทธิ์รัฐมาตั้งแต่เด็ก เนาะไม่รู้ฟ้าเคยใช้ไหม
อืม ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยใช้เนาะโอเคไว้ใช้สิทธิ์รัฐซึ่งก็รู้สึกเฮ้ยดีนะมันสามารถแบบจ่ายตรงแบบตัดได้เลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปโรงพยาบาลเช้ามาก
ใช่ อืม เออเออไม่เคยใช้แต่พายายไป <laughs> เออ
อ่า <laughs> พายายไปกี่โมงคะ
เออ <chuckles> ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นไว้ก็เคยไปถึงโรงพยาบาลตี
ใช่
5ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าบุคลากรเขาก็เทียบกับจำนวนคนไข้อะคนไข้แบบเยอะมากจริงๆ
ไม่เยอะ ใช่
นะคะก็รออะตอนนั้นรอได้ก็รอ
รอ
นะคะรอตั้งแต่ตี 5จนถึงแบบบ่าย 2ก็มีมาแล้วใช่แล้วก็เรื่องของสิทธิรัฐอันนี้เป็นประสบการณ์การใช้ในครอบครัวเนาะว่า
นั่นแหละ อืม
เอ้ยเราบางอย่างเราเบิกมาได้ตลอดแต่ว่าบางทีมันก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของยาอะไรต่างๆ
อ่าใช่
บางทียาไทยเราอาจจะดื้ออย่าง ปัจจุบันเลยเนี่ยก็คือคุณพ่อไว้ก็ไปหาสิทธิ์รัฐใช้ได้มาตลอดเลยนะคะจนแบบแต่มันก็จะมีส่วนต่างบ้างบางอย่างสมมติเราไม่ได้อยากไปเวลานั้นต้องไปคลินิกพิเศษก็จะมีส่วนต่างอยู่แล้ว
อืม เราก็ต้องเพิ่มเนาะใช่
ใช่แล้วก็พวกตัวยาต่างๆถ้าเป็นยานอกอะบางตัวก็ต้องจ่ายเพิ่ม
อ่าใช่ใช่อันนี้
อย่างทุกวันนี้ก็คือต้องจ่ายค่ายาแบบเป็นหลักหมื่นต่อเดือนเนาะในการแบบจะไปใช้สิทธิ์ฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ฟรีทุกอย่าง
อืม อืม
เพราะว่าในการรักษาบางอย่างมันก็ต้องแบบ มีค่ารักษาแพงขึ้นน่ะ รัฐก็อาจจะแบบรับไม่ไหวในตรงนั้นนะคะ งงเหมือนกัน <laughs> ค่ะ ว่าแค่ไอกระดูกสันหลังเคลื่อนได้เลย
ว่าแค่ไอ ได้เลยอืม
คือไปเยี่ยมเขาเฉยๆแต่เขาต้องออกเงินเพิ่มเองสูงและบอกว่าสิทธิ์ข้าราชการไม่พอ
อืมก็คล้ายๆเคสคุณพ่อไว้เนาะอืม
ใช่ค่ะ โดนค่าผ่าตัดเพิ่มหลายหมื่นหลายหมื่นหลายหมื่นก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะเพราะว่า
ถ้าเป็น
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
หลักแสน
หลักแสนก็มีค่ะ
ใช่
หรือถ้าเกิดว่าใครที่ใช้สิทธิ์รัฐวิสาหกิจ
รัฐวิสาหกิจอืม
ก็แตกต่างกันไป
มีเหมือนกันค่ะรัฐวิสาหกิจเออไม่ใช่ฟ้านะแต่ว่าเป็นแบบคนในครอบครัว
ค่ะ
จะมีบางครั้งที่แบบว่าต้องสำรองจ่ายเหมือนกัน อืมแล้วก็ไปเบิกเอาอะไรเงี้ย เออคือถ้ามันไม่เยอะมันก็ยังพอจะโอเคอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นก้อนใหญ่ๆเลยก็อาจจะนิดนึง
ค่ะ
ใช่
ก็ยังดีที่เบิกได้แต่ว่าเขาอาจจะมีการล็อกโรงพยาบาล
อืม
ส่วนใหญ่มันแบบหลังเกษียณเราจะให้ได้แค่ไปรักษาที่โรงพยาบาลเดียว
ใช่
แล้วแต่ที่ไปนะคะ โอเควันนี้มีคนแบบมาคุยด้วยเยอะเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวประกันติดโต๊ะกับประกันติดตัวทุกคนน่าจะพอเข้าใจความหมายของมันแล้วนะคะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้กลับไปลองทำก็คือถ้าใครที่มีประกันติดโต๊ะอยู่ไปดูไหม
ติดโต๊ะกับ เออลองดูว่าเราได้อะไรบ้างเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะไม่รู้ถาม HR
<laughs> HR บอกทำไมทุกคนมาถามกันตอนนี้
<laughs> ใช่ค่ะลองเช็คสิทธิ์ที่ตัวเองมีกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้จนกว่าจะไปใช้จริงๆหรือ่บางคนอาจจะมีบัตรเนาะถ้าเกิดว่าดูไม่เป็นว่าคืออะไรบ้างแล้วส่งมาให้ไว้ช่วยดูด้วยก็ได้
ที่โรงพยาบาลใช ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็สามารถดูได้แค่เบื้องต้นเนาะถ้าไม่ได้มีตารางแผนมาทั้งหมดเราก็จะเห็นว่าอ๋อเรามีค่าห้องเท่านี้นะ
อืม เท่านี้
มันจะเห็นคำว่าแบบอาจจะเป็น R&D อะไรพวกนี้แบบว่าเป็นคำว่า room ประมาณนั้นนะคะถ้ามันเขียน 1,000 2,000 3,000 2,500 ก็จะเป็นพวกค่าห้องแต่ว่าเราจะไม่เห็นรายละเอียดข้างในว่าพวกค่าผ่าตัดมีเท่าไหร่
อืม ได้เท่าไหร่
อาจจะมี ER เนาะ
อ่าฉุกเฉินใช่
มีอุบัติเหตุ อะไรเนี่ยเพิ่มเข้ามาอยู่นะคะก็ลองไปเช็คตรงนี้ดูแล้วก็มันก็จะมีประกันส่วนตัวที่เราสามารถแบบซื้ออะไรเพิ่มเติมได้นะคะถ้ายังไงถ้าสนใจรายละเอียดยังไงก็มาคุยกันได้
ใช่ค่ะ
เนาะ เราสามารถแนะนำอะไรให้ได้บ้างคะฟ้าประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ออมทรัพย์ชีวิตได้หมดเลยจริงๆตัวประกันติดตัวเองบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มีอยู่ รายละเอียดข้างในเป็นยังไงบ้างหรือว่าแบบไม่แน่ใจว่ารายละเอียดข้างในคืออะไรเราได้เท่าไหร่บ้างก็อันนั้นก็มาให้เราช่วยดูได้เหมือนกันค่ะ
ใช่เพราะว่าคือต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะแบบโยนแผนสำเร็จรูปให้ใครได้เนาะเพราะว่า
ใช่ แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่บางคนมีสวัสดิการนั้นนี้โน้นอยู่
อยู่แล้วอืม
รายได้ไม่เท่ากันโรงพยาบาลที่เข้าไม่เท่ากัน
อืม
อยากได้ชดเชยไหมไม่อยากได้ฉะนั้นมันสามารถแบบปรับแต่งได้แบบทั้งหมดเลยนะคะฉะนั้นอยากให้ลองมาคุยกันก่อนเนาะนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ทั้งฟ้าทั้งไว้เลยมีคำถามอะไรนอกเหนือจากนี้ก็ติดต่อได้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาในตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเรากำลังจะไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs>
<laughs> โอเค ชึบ ค่ะก็อยากให้ฟ้าฝากนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะของฟ้าก็จะเป็นเพจนะคะ Facebook Insured Vibe ประกันรอบตัวนะคะแล้วก็ IG ก็มีค่ะชื่อว่า Insured Vibe ค่ะไปติดตามกันได้กดไลค์ไว้
<laughs> ค่ะก็จะมีความรู้ทั้งเรื่องของประกันเรื่องของการเงิน
<laughs> ใช่เรื่องทั่วๆไปด้วยใช่
เนาะแล้วก็จะมี ใช่ก็จะมีไลฟ์เรื่อยๆนะคะหรืออาจจะมีให้ดูแมว
ใช่ อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอดูแมว
ตัวแสบ ได้
ดูแมวในช่องนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ของไว้เองนะคะเช่นกันนะคะก็จะเป็นความรู้ดีๆเรื่องของการเงินเรื่องของประกันการลงทุนต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของงานที่ปรึกษาต่างๆสามารถไปติดตามได้ที่ InsureThings นะคะทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram นะคะ TikTok ก็ไปตามกันได้นะคะใครมีคำถามอะไรสามารถสแกนนะคะทักมาช่องทางนี้ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ อยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรนะคะมาคอมเมนต์กันทิ้งไว้ได้ถ้าเกิดว่าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็วันนี้ไว้กับฟ้าไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ <laughs> ค่ะไปก่อนค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ